ค่ะดิฉันเพชรดาสอนชัยไพศาลค่ะมัคคุเทศก์เชี่ยวชาญภาษาเยอรมัน ขณะนี้ดิฉันนำพาทุกท่านมาอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนี้ตั้งอยู่ที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งที่ดิฉันอยากจะให้ทุกๆท่านได้มาเยี่ยมชมนะคะ ด้วยการเดินทางในช่วงนี้เรียกว่าสะดวกมากเลยทีเดียว ด้วยรถไฟฟ้านะคะ มาจอดถึงสถานีหน้าวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ พบกันนะคะว่าในวัดพระศรีมหาธาตุนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวดิฉันจะนำพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมค่ะ
พระมหาเจดีย์ตั้งอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถสูง 38 เมตร มีพระนามว่าพระเจดีย์ศรีมหาธาตุ พระมหาเจดีย์นี้แบ่งออกเป็นสองชั้น ชั้นนอกคือพระเจดีย์องค์ใหญ่ ชั้นในเป็นพระเจดีย์องค์เล็ก ประดิษฐานอยู่ตรงกลางเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พุทธศาสนิกชนนิยมเข้ามาสักการะบูชาพร้อมขอสม
ทุกท่านคะขณะนี้ดิฉันได้นำพาทุกๆท่านมาอยู่ที่บริเวณพระอุโบสถของวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่ง พระอุโบสถของวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้มีศิลปะที่คล้ายกันเลยนะคะกับที่วัดเบญจมบพิตร
พระอุโบสถเป็นแบบพระที่นั่งจัตุรมุข ต่อจากมุขด้านเหนือและด้านใต้ เป็นวิหารคดล้อมตัวพระอุโบสถอยู่ และประดิษฐานพระพุทธรูปที่งดงามเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ
ท่านคะขณะนี้ดิฉันได้นำพาทุกๆท่านมาอยู่ที่บริเวณพระอุโบสถของวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ซึ่งพระอุโบสถหลังนี้มีศิลปะที่เป็นศิลปะคล้ายกันกับที่วัดเบญจมบพิตรค่ะ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้นะคะ ได้สร้างขึ้นใน สมัยจอมพลแปลกพิบูลสงครามขณะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้สร้างขึ้นนะคะโดยที่ใช้ชื่อว่าวัดประชาธิปไตย สร้างใกล้กับอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นอนุสรณ์การปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ด้านนี้เป็นหน้าบันทางด้านทิศตะวันตกของพระอุโบสถค่ะ และยังมีพระศรีสัมพุทธมุนีเป็นพระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย ซึ่งเดิมทีประดิษฐานอยู่ที่วังหน้าค่ะ ในช่วงเวลาการถ่ายทำนี้ พระคุณเจ้ากำลังทำวัดเย็นอยู่ค่ะ ดิฉันไม่สามารถนำพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชมภายในพระอุโบสถได้ หากมีเวลาเชิญมาเยี่ยมชมด้วยตนเองค่ะ
ด้านหน้าของทุกๆท่านนะคะ คือต้น พระศรีมหาโพธิ์ที่ได้มาจากประเทศอินเดีย พร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุได้มาปลูกที่วัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่รื่นรมเลยค่ะ
บริเวณรอบต้นโพที่ร่มรื่นมีสระน้ำล้อมรอบ ท่านสามารถมากับครอบครัวได้ค่ะ มาให้อาหารปลา ร่มรื่น ให้อาหารนกได้ ร่มเย็นค่ะ
ด้วยทุกคนอยู่ในกฎไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคนทุกๆคน ธรรมจักร ธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารแห่งนี้ ที่เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยของเราการเดินทางสะดวกค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญอยู่ในเขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ประเทศไทยของเรา สวัสดีค่ะ